1 2 3กดไลค์หน่อย1 2 3ครับ
โหเลยไหม โหเลยไหมโหเลยไหม
กี่โมงครับกันบ้าง
999ใช่ไหม
ตอนนี้94
9:09ไหมครับ
ใครจะโห ใครจะโห
พี่ดำมาเร็ว
ฉันโหเองเออ มีคนโหยัง เสียดายขบวนขันหมากสวยน่าจะมีขบวนกองยาวแห่
จริงเหรอแล้วทำไมไม่ต้อนรับกองยาวล่ะฝ่ายผู้หญิงอะ
ที่นี่ ไม่ต้องฝ่ายชายแห่ไปอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ฝ่าย
ที่โน่นเขาไม่นั่นเหรอ
ที่นู่นมีแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
ไม่ใช่ประเพณีเหมือนสุราษฎร์เหรอ สุราษฎร์ถ้าฝ่ายชายแห่เขาก็จะแห่มาบ้านเจ้าสาว
ที่บ้านก็มีบางงาน
อืม
บางงานก็มี ถ้าผู้หญิงจะต้อนรับก็ได้ไม่ได้ว่าอะไร
ยาตกลงกันเลย
แต่นั้นเลยไม่อะไม่ร้อยหลายเลยเราไม่ได้รำ อืม ก็ถึงมากเราไม่ได้รำอ่ะ
บ้านหนูที่สุราษฎร์ทีมฝ่ายชายเขาก็จะจัดเอง
รมมือซ้ายนะ
จัดกองยาวแห่ก็จะมีนางรำ
ที่นู้นก็จัดเองถ้านู้นจัด ก็จัดเองเหมือนกัน
เสียดายขบว
แรงงานปิ้งเลย
นขันหมากสวยน่าจะมีนางรำกองยาว
ลงมันโคตรกันรับมันค่าบ้านเลย
เสียดายพี่น้องบ่มีขบวนกองยาวแห่
จะไม่เห็นรูปตัวเอง
วันนี้ครับวันนี้พี่บ่าวพี่นะครับมาเผื่อนเจ้าบ่าวครับผม